ต้องกินประเภทตำๆเนี่ยลงไปก่อนเข่าเอาไว้ที่หลัง <laughs> ความเคยเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นมาสะดวกใครสะดวกมัน พุ่นกับโต๊ะนั่งกินเขาได้ นั่นแกกนัวๆเราก็ยาเพชรเพชรเลยกินมาได้เลยสำหรับยาสังสูตรใครสูตรมันนะคะเอ๊ะมื้อนี้เป็นเป็นเบ้าบะทอง <laughs> แกกนัวๆเราก็ยาเพชรเพชรเลยกินมาได้เลยสำหรับยาสังสูตรใครสูตรมันนะคะเอ๊ะมื้อนี้เป็นเป็นเบ้าบะทอง <laughs> แต่นั่งกินเขาได้ล้างบ้านก็นั่งกินเขาได้แต่ว่าโต๊ะกินเขาเนาะอันนี้คนนั่งกิน <laughs> อันนี้คนกินคนกินก็คือหมองนี่ <laughs> มื้อนั้นมิตรโต๊ะกินเขา แซ่บ แซ่บสุดๆ อืม เอาเป็นว่าสะดวกใครสะดวกมันนั่งกินเขาได้ล้างบ้านก็นั่งกินเขาได้แต่ว่าโต๊ะกินเขาเนาะอันนี้คนนั่งกิน <laughs> อันนี้คนกินคนกินก็คือหมองนี่ <laughs> มื้อนั้นมิตรโต๊ะกินเขาเป็นมาสะดวกใครสะดวกมันเป็นมาสะดวกใครสะดวกมันเป็นมาสะดวกใครสะดวกมัน กินบักเขือเทศนี่น่าเสียดายที่ลีแล้วยายสั่งกับประมาณดอกบักเขือเทศ <laughs> บอกกับบัตทอน <laughs> ต้มโค่นค่ะต้มโค่นค่ะต้มโค่นตามมือบุญพระเวท เอาใส่ช่องฟิตไว้นะคะเอาใส่ช่องฟิตไว้แล้วเวลาเขาจะกินเขาก็ออกมาเมื่อหนึ่ง ประมาณนั้นเนาะค่ะถนัดถนัดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ กินตำแตงไปก่อนสดซะก่อน กินคนเดียวพ่อบ้านเพิ่นก็ไปธุระหน้าที่ของเพิ่น ไผหิวยามใดกินยามนั้นเอา ตำแตงแง่สังจะบ่กินกับผักเด้อเป็นจังซั่นแต่ว่าถ้าตำหุ่ง ตำหุ่งต้องมีผักผักหลายๆอ่ะแซ่บตำหุ่งแต่ว่าสำหรับตำแตงกินคนเดียวพ่อบ้านเพิ่นก็ไปธุระหน้าที่ของเพิ่น ไผหิวยามใดกินยามนั้นเอาอุ่นก็ดีคือเก่าแซ่บคือเก่าค่ะแต่ว่า กินตำแตงก่อนเนาะแบบกระเทียม แต่ว่าความ ความชอบไม่เหมือนกัน ประมาณนั้น แซ่บแซ่บ ต้องกินประเภทตำๆเนี่ยลงไปก่อนเข่าเอาไว้ที่หลัง <laughs> ความเคยเนาะค่ะเนาะ แซ่บ แซ่บสุดๆ อืม กินบักเขือเทศนี่น่าเสียดายที่ลีแล้วยายสั่งกับประมาณดอกบักเขือเทศ ไข่ดาว ตำแตงแง่สังจะบ่กินกับผักเด้อเป็นจังซั่นแต่ว่าถ้าตำหุ่ง ตำหุ่งต้องมีผักผักหลายๆอ่ะแซ่บตำหุ่งแต่ว่าสำหรับตำแตง ตำมาแตงยายสังเนี่ยคือ ต้องออกสมจักหน่อยสูตรยายสังต้องออกสมให้ ให้สมบักนาวนิดนึงนะคะแล้วก็น่ะน้ำปลา กับอือ บอกกับบัดทอน ต้มโค่นค่ะต้มโค่นต้มโค่นตามมือบุญพเวทเอาใส่ช่องฟิตไว้นะคะเอาใส่ช่องฟิตไว้แล้วเวลาเขาจะกินเขาก็ออกมาเมื่อหนึ่งแบบกระเทียม แต่ว่าความ ความชอบไม่เหมือนกัน ประมาณนั้น แต่แต่บอกกับบัดทอน ต้มโค่นค่ะต้มโค่นต้มโค่นตามมือบุญพเวทเอาใส่ช่องฟิตไว้นะคะเอาใส่ช่องฟิตไว้แล้วเวลาเขาจะกินเขาก็ออกมาเมื่อหนึ่ง เลี้ยวเลี้ยวค่ะตำบักแตง มาเด้อจ้ะย่าสั่งตำเองเมื่อกี้ บ่ายแก่ บ่ายสองหรือบ่ายสองอุ่นก็ดีคือเก่าแสบคือเก่าค่ะแต่ว่า กินตำแตงก่อนเนาะก็เลยเป็นถ้าบ่หิวอีหลีก็จะบ่กินนะสิแม่พี่น้องหลานก็เล่นน้ำกินข้าวเฝ้าหลานกินตำบักแตงซะก่อน ตำบักแตงกับตำบักแตง ประมาณนั้นเนาะค่ะถนัดถนัดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ กินตำแตงไปก่อนสดซะก่อน บอกกับบัดทอน ต้มโค่นค่ะต้มโค่นต้มโค่นตามมือบุญพเวทเอาใส่ช่องฟิตไว้นะคะเอาใส่ช่องฟิตไว้แล้วเวลาเขาจะกินเขาก็ออกมาเมื่อหนึ่ง รู้นะผู้ผู้อื่นคิดยังไงแต่สำหรับยายสังแต่ตำแตงว่าต้องมีผักก็กินได้ประมาณนั้น ตำมาแตงยายสังเนี่ยคือ ต้องออกสมจักหน่อยสูตรยายสังต้องออกสมให้ ให้สมบักนาวนิดนึงนะคะแล้วก็น่ะน้ำ ประมาณนั้นเนาะค่ะถนัดถนัดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ กินตำแตงไปก่อนสดซะก่อน กับอือ ให้ดาวและกะปิ้งสมสมอ่าเนื้อ นิดหน่อยอยู่คนเดียวไม่ต้องอะไรเยอะมากมายกินคนเดียวอยู่ไซก็กินเขาคนเดียวยายสั่งยุ่งเหตุก็กินคนเดียวมาบ้านกันแบบกระเทียม แต่ว่าความ ความชอบไม่เหมือนกัน ประมาณนั้น แต่แต่ ต้องกินประเภทตำๆเนี่ยลงไปก่อนเข่าเอาไว้ที่หลัง <laughs> ความเคยเนาะค่ะเนาะ บอกกับบัดทอน ต้มโค่นค่ะต้มโค่นต้มโค่นตามมือบุญพเวทเอาใส่ช่องฟิตไว้นะคะเอาใส่ช่องฟิตไว้แล้วเวลาเขาจะกินเขาก็ออกมาเมื่อหนึ่งกินคนเดียวพ่อบ้านเพิ่นก็ไปธุระหน้าที่ของเพิ่น ไผหิวยามใดกินยามนั้นเอา กินบักเขือเทศให้น่าเสียดายที่ลีแล้วยายสั่งเขาบ่มากับบักเขือเทศ ก็เลยเป็นถ้าบ่หิวอีหลีก็จะบ่กินนะสิแม่พี่น้องหลานก็เล่นน้ำ กินข้าวเฝ้าหลานกินตำบักแตงซะก่อน ตำบักแตงกับตำบักแตง พุ่นกับโต๊ะนั่งกินข้าวได้ นั่น ประมาณนั้นหิวจัดช้อนให้เพื่อตักแกงโดยเฉพาะนะคะ ตำบักแตงยายสังเนี่ยคือ ต้องออกสมจักหน่อยสูตรยายสังต้องออกสมให้ ให้สมบักนาวนิดนึงนะคะแล้วก็น่ะน้ำปลาแดก รู้นะผู้ผู้อื่นคิดยังไงแต่สำหรับยายสังแต่ตำแตงก็ต้องมีผักก็กินได้ประมาณนั้น เอาเป็นมาสะดวกใครสะดวกมันเป็นมาสะดวกใครสะดวกมันให้ดาวและกะปิ้งสมหมูสมอ่าเนื้อ นิดหน่อยอยู่คนเดียวไม่ต้องอะไรเยอะมากมายกินคนเดียวอยู่ไซก็กินเขาคนเดียวยายสังยุ่งเทก็กินคนเดียวมากบ้านแต่ก็เลยเป็นถ้าบ่หิวอีหลีก็จะบ่กินนะสิแม่พี่น้องหลานก็เล่นน้ำกินข้าวเฝ้าหลานกินตำบักแตงซะก่อน ตำบักแตงกับตำบักแตงกินคนเดียวพ่อบ้านเพิ่นก็ไปธุระหน้าที่ของเพิ่น ใครหิวยามใดกินยามนั้นเอาก็เลยเป็นถ้าบ่หิวอีหลีก็จะบ่กินนะสิแม่พี่น้องหลานก็เล่นน้ำกินข้าวเฝ้าหลานกินตำบักแตงซะก่อน ตำบักแตงกับตำบักแตงก็เลยเป็นถ้าบ่หิวอีหลีก็จะบ่กินนะสิแม่พี่น้องหลานก็เล่นน้ำกินข้าวเฝ้าหลานกินตำบักแตงซะก่อน ตำบักแตงกับตำบักแตงแตกนัวๆเราก็ยาเผ็ดเผ็ดเลยกินบ่ได้เลยสำหรับยายสังสูตรใครสูตรมันนะคะเอ๊ะมื้อนี้เป็นเป็นเบ้าบ่ทอง <laughs> ก็เลยเป็นถ้าบ่หิวอีหลีก็จะบ่กินนะสิแม่พี่น้องหลานก็เล่นน้ำกินข้าวเฝ้าหลานกินตำบักแตงซะก่อน ตำบักแตงกับตำบักแตงแบบกระเทียม แต่ว่าความ ความชอบไม่เหมือนกัน ประมาณนั้น แซ่บแต่สามแล้วก็ใบแก่แล้วจ้ะหิว หิวจน แต่ว่าหิวจนอดบ่ได้ตอนแรกว่าจะกินบ่นอกินบ่นออยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวค่ะมันบ่มีหมู่ ประมาณนั้นเนาะค่ะถนัดถนัดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ กินตำแตงไปก่อนสดซะก่อน มาอุ่นก็ดีคือเก่าแซ่บคือเก่าค่ะแต่ว่า กินตำแตงก่อนเนาะกินคนเดียวพ่อบ้านเพิ่นก็ไปธุระหน้าที่ของเพิ่น ใครหิวยามใดกินยามนั้นเอาให้ดาวและกะปิ้งสมหมูสมอ่าเนื้อ นิดหน่อยอยู่คนเดียวไม่ต้องอะไรเยอะมากมายกินคนเดียวอยู่ไซก็กินเขาคนเดียวยายสั่งยุ่งเทก็กินคนเดียวมากบ้านแต่เป็นมาสะดวกใครสะดวกมัน เอาเป็นมาสะดวกใครสะดวกมันว่า ต้องกินบางครั้ง เพิ่นว่า เขากินเพื่อสุขภาพผิวพรรณจะได้ดีเพิ่นว่าเนาะ กับอือ ให้ดาวหรอกอะปิ้งสมหมูสมอ่าเนื้อ นิดหน่อยอยู่คนเดียวไม่ต้องอะไรเยอะมากมายกินคนเดียวอยู่ไซก็กินเขาคนเดียวยายสั่งยุ่งเทก็กินคนเดียวมาบ้านก็ ตำแตงยายสั่งจะบอกกินกับผักเด้อเป็นจังสั่งแต่ว่าถ้าตำหุ่ง ตำหุ่งต้องมีผักผักหลายๆอ่ะแซ่บตำหุ่งแต่ว่าสำหรับตำแตง ประมาณนั้นเนาะค่ะถนัดถนัดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ กินตำแตงไปก่อนสดซะก่อน ต้องกินประเภทตำๆเนี่ยลงไปก่อนเข่าเอาไว้ที่หลัง <laughs> ความเคย